เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องขณะที่เรากำลังนั่งอยู่นี่แหละ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง เราได้ฝึกให้เกิดความเคยชินแล้วหรือยัง ทั้งที่ใจของเราก็เป็นบุญ ใจของเราก็ฝักใฝ่ในการแสวงหาธรรม แสวงในการสร้างบุญสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา แต่ความรู้ตัวหรือว่าสติ เรามีน้อย สติปัญญาในทางโลกในทางโลกิยะนั้นมีเต็มเปี่ยม แต่สติในทางธรรมต้องรู้ด้วยเห็นด้วยทำความเข้าใจด้วยแล้วก็ละกิเลสออกจากใจของเราด้วย ตรงนี้ ความรู้ตัวรู้สติตรงนี้มีน้อยแล้วก็ไม่ค่อยจะได้เอาไปใช้การใช้งานเพราะว่าขาดการฝึกฝน เราก็ต้องพยายามมาฝึกมาสร้าง มาทำให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาให้ได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายทำการทำงาน ถึงจะพลั้งเผลอไปเราก็เริ่มใหม่พลั้งเผลอไปเราก็เริ่มใหม่พยายามทำบ่อยๆไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหน การได้ยินการได้ฟังการได้อ่านการรู้จักวิธีแนวทางอันนั้น พวกเราศึกษากันมานาน ในหลักของความเป็นจริง ไม่จำเป็นต้องไปพูดคุยกันเลยก็ได้ ถ้า บุคคลที่มีความเพียร ที่จะแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเราเองตลอดเวลาลักษณะของใจที่ปราศจากกิเลสลักษณะของใจที่ สงบลักษณะของใจที่ไม่ฟุ้งซ่าน ลักษณะอากาศของความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจ ภาระหน้าที่สมมุติของเราอะไรเรายังขาดตกบกพร่องเราติดขัดตรงไหนเราก็หมั่นวิเคราะห์หมั่นพิจารณาแล้วก็ ทุ่มเทกำลังสติปัญญาของเราเข้าไปแก้ไขจากน้อยไปหามากๆมันก็จะเต็มเปี่ยมอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุขสนุกสร้างบุญ สนุกสร้างอานิสงส์ ให้มีให้เกิดขึ้นกับกายกับใจกับหมู่กับคณะกับเพื่อนกับฝูงกับสถานที่ พวกเรามีโอกาสมากมาย ที่จะสร้างประโยชน์สร้างคุณงามความดีฝากฝังเอาไว้ในแผ่นดินฝากฝังเอาไว้ในใจของเราทุกคน ก็ต้องพยายามกันนะไม่ว่าพระว่าชีว่าญาติว่าโยมก็ต้อง ขยันหมั่นเพียรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าอยู่บ้านที่ทำการทำงานความรับผิดชอบ ของเราเต็มเปี่ยมหรือไม่ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา ความรู้ตัวรู้สติของเราตั้งมั่นหรือไม่ใจของเรานิ่งหรือไม่ขณะทำการทำงานใจของเราเป็นอย่างไร กายของเขาทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรธรรมชาติของสมมุติก็เป็นอย่างนี้ธรรมชาติของตัวใจถ้าเขาไม่เกิดถ้าเขาไม่มี ความยึดมั่นถือมั่นเขาก็ว่าง เขาก็ว่างเขาก็โล่งเขาก็โปร่ง เราต้องพยายามศึกษาค้นคว้าให้ละเอียด แต่เราส่วนมากจะไปเอาตั้งแต่ตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆความคิดเขาก่อตัวยังไงอาการยังไง เรารู้อยู่แต่เราไม่เห็นตั้งแต่ต้นเหตุ ก็เลย เข้าไม่ถึงฐานของใจจริงๆตอนนี้ก็อากาศก็รู้สึกว่าจะ เริ่ม ได้ยินข่าวหลายประเทศหลายบ้านหลายเมือง หิมะลงหนักหนาวหนักหนาวจัดตายกันก็เยอะเหตุการณ์บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียว ก็ต้องพยายาม ดูใจของเราแก้ไขใจของเราอย่าไปทุกข์ไปกังวลอะไรเราพอทำได้เราก็ทำพอช่วยกันได้เราก็ช่วยถึงเวลาก็ต้องได้พัดพรากจากกัน ไม่ได้พัดพรากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พัดพรากจากกันตอนตายเพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์ ธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลงมากมายเพราะว่าคนเรานี่แหละไปทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็เลยขาดความสมดุล หนาวก็หนาวจัดหิมะก็ลงจัดร้อนก็จะร้อนจัด ก็เป็น ปกติในทางในโลกียะในโลกก็เป็นอยู่อย่างนี้ เราก็ต้องพยายามแก้ไขที่ใจของเราภายนอกเราพอช่วยกันได้เราพอทำได้เราก็ทำปลูกต้นไม้ ไม่ให้โลกมันร้อน แล้วก็ช่วยกันหลวงพ่อก็พาทำจนได้รับความร่มรื่นร่มเย็นนี่แหละใครก้าวเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ก็จะเย็น เพียงแค่ก้าวเข้าประตูวัดอากาศก็เปลี่ยนแปลงเข้าไปในความร่มรื่นร่มเย็นเพราะว่า อานิสงส์ของการปลูกต้นไม้ของทุกคนปลูกกันมาหลายปีตั้ง 20-30 ปีช่วยกันปลูกมาทุกปี จนให้ความร่มรื่นร่มเย็นคนรุ่นหลังก็จะมาสร้างศาลต่อพวกเรามาสร้างศาลเอาไว้คนรุ่นหลังก็มาสร้างศาลต่อ หลวงพ่อก็ขอขอบใจทุกคนนะทั้ง ญาติโยมทั้งชีทั้งพระช่วยกันเรามาทำช่วยกันฝากเอาไว้ในใจของเราไม่มีความเสียสละก็ยากที่จะทำได้เรามีความเสียสละ ทำเพื่อส่วนรวมไม่ใช่ทำเพื่อส่วนตัวทำฝากเอาไว้กับแผ่นดินเรามีโอกาสมาก บางคนบางท่าน อยากจะทำก็ไม่ทำไม่ได้ทำก็มีถึงมีเงินทองมากมายถ้าไม่มีศรัทธาไม่มีการกระทำบุคคลที่พาทำไม่มีก็ยากที่จะได้ทำพวกเรามีโอกาสได้ทำฝากเอาไว้ ระลึกนึกถึงเมื่อไหร่ก็มีแต่ความสุขใจอาจจะหนักบ้างเบาบ้างอันนี้ก็เป็นปกติธรรมดา เราพยายามแก้ไขเราปรับปรุงเราหนักเอาเบาสู้ไปอยู่ที่ไหนก็จะมีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข หลวงพ่อก็ขอขอบใจเราวันนี้ก็เจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างทานต่อทำความเข้าใจกันนะ